ร้านข้าวแกงป้าแอ๋วหรือร้านข้าวแกงธงฟ้าตั้งอยู่ริมถนนแจ้งวัฒนะที่ตอนนี้มีโครงการรถไฟฟ้าสายสำคัญผ่านหน้าร้าน ที่ดินย่านนี้กลายเป็นทำเลทองที่นายทุนหลายคนต่างหมายตาจะลงทุนสร้างธุรกิจห้างร้าน รองรับความเจริญที่กำลังเกิดขึ้น ครั้งหนึ่งนายทุนเคยเสนอเงินหลักล้านให้ป้าแอ๋วแลกกับที่ดินผืนนี้แต่ป้าแอ๋วปฏิเสธที่จะขายที่ดินมรดกของแม่ ยืนยันต้องการทำร้านข้าวแกงราคา10 บาทให้คนย่านนี้ได้กินอิ่มท้อง
ที่ตรงเนี้ย3 ไร่ฝ่าที่แม่3 ไร่1 งานเท่าไหร่ไม่รู้
ค่ะ
ที่แม่เขา แล้วแม่เขาก็เสียไปแล้ว
กี่ปีแล้ว
แม่เสียไป10 กว่าปีแล้ว เขาจะขอซื้อโรงเรียนแต่ยังไม่ขายบอกเขาไม่ขายแค่นั้นเนี่ย เพราะเรายังไม่ขายจริงๆอ่ะ
ตอนนั้นเขาเสนอเงินให้หรือยังคะป้าแอ๋ว
ก็ยังไม่เสนอตอนนั้นน่ะมันไล่แล้วทั้งเขาให้400 ล้านเหรอแล้วก็ จะเอา500 ล้านนะน้องบอกยังไม่ขายพี่ก็บอกไม่ขาย มันเป็นที่ส่วนรวมไงมี4 คนพี่น้องยังไม่ได้ของป้าแอ๋วคนเดียว ขายก็ต้องแบ่งกันไงแต่ก็ยังไม่ขายไง ก็แม่ก็มีหลายที่ไงกงดูดีก็มีเรียกขายตรงโน้น ตรงนี้ก็เก็บไว้อยู่
ครอบครัวของป้าแอ๋วไม่ใช่ตระกูลที่ใหญ่โตป้าแอ๋วเองก็ไม่ใช่แม่ค้าที่ร่ำรวยแต่เธอเป็นแม่ค้าข้าวแกงคนหนึ่งที่รวยน้ำใจ อยากแบ่งปันช่วยเหลือคนที่ลำบาก รายได้น้อยหาเช้ากินค่ำให้ได้มีโอกาสกินของที่ดีและป้าแอ๋วจะทำไปจนกว่าที่ตัวเองจะหมดแรง
เด็กมันก็มาแซวมันมากันอย่าเพิ่งเลิกนะมันบางทีเรียนจบแล้วบอกจบได้เนี่ยขายถูก
อือฮึ
ป้าแอ๋วขายถูก
ค่ะ
ขายแพงบางคนก็จนนะไม่ได้รวยเด็กอ่ะ
เคยมีเด็กมาแบบพอเรียนจบแล้วแบบต้องไปอยู่ที่อื่นละมาขอบคุณป้าแอ๋วมีไหม
มากันบางทีผ่านมาก็มาแวะมาไหว้
ตอนที่เข้ามามอนี่ครั้งแรกค่ะเห็นมีรุ่นพี่ ที่แบบอยู่ในสถาบันเขาพูดให้ฟังว่าเออที่เนี่ยมีร้านอาหารที่แบบราคาถูกอยู่ลองมากินสิพอได้กินแล้วแบบเฮ้ยอาหารมันอร่อยนะแถมราคาเราถูกมากแบบเราแบบไม่ต้องเสียเงินเยอะเลย
ป้าแอ๋วก็เหมือนว่าเราเป็นลูกเป็นหลานเขาอะมาถึง เราอยากได้เยอะป้าแอ๋วเขาก็ให้เพิ่มนะครับขอข้าวเพิ่มขออะไรเพิ่มก็เพิ่มได้ครับผมก็แบบแล้วก็ราคาประหยัดด้วยบางทีผมก็ อยากเติมนู่นเติมนี่บ้างบางทีอยากกินหลายอย่างแกก็คิดราคาหลายๆอย่างในจานสองจานให้เรามาไกลบ้านนะครับรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่แต่พอเราได้มาอิ่มท้องที่เนี่ยเหมือนเรามีบ้านหรือมีแม่อีกคนหนึ่งอยู่ที่นี่ด้วยก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจในเรื่องของอาหารการกินในแต่ละวันไปครับ
ก็ อยากให้มีคนมาสานต่อเพื่อที่จะแบบให้มันเป็นไปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ให้เห็นว่าพลังของป้าแอ๋วมันยังคงอยู่ต่อไปอะค่ะ แล้วคือแน่นอนว่ามันจะมีคน support มาเยอะอยู่ ก็อยากให้ป้าแอ๋วเปิดต่อไปเหมือนเดิมค่ะ